ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับ ชาวสวน มะพร้าวน้ำหอมนะครับมะพร้าวน้ำหอมอันนี้เป็นพันธุ์ พวงเงินนะครับมะพร้าวพวงเงินหลังจาก ฟ้าฝนได้โปรยปลายลงมานะก็มาอัปเดตนิดนึงนะครับ อัปเดตว่าเขาเจริญเติบโตได้แค่ไหนนะครับ ในช่วงเวลา เดือนกว่าๆที่ผ่านมานะจากการที่ได้รับน้ำฝนนะครับ ก็เริ่มแตกใบแตกยอดนะครับ แตกใบแตกยอดจะเห็นได้ว่าถ้าเข้าหน้าฝนเนี่ยใบเขาจะยาวขึ้น นะนี่คือใบที่เขาออกช่วงหน้าแล้งนะครับ จะไม่ยาว แต่พอหน้าฝนเนี่ย ใบเขาจะเริ่มยาว นะแสดงว่าเขาได้รับน้ำเพียงพอนะครับ ซึ่งฝนก็ยังไม่มา ตามต้องการเท่าไหร่ นะครับ นี่คุมฟาง ที่โคนต้นหญ้าก็ขึ้นเต็มหมดแล้วนะครับ คลองน้ำก็ มีน้ำนิดหน่อยนะครับ มีน้ำนิดหน่อย น้ำยังไม่เต็มก้นบ่อเลยนะครับ ยาวไปนู่นนะครับ ประมาณเกือบ100 เมตรนะครับ เนี่ยคลองนี้ยาวไปนู่น นะแต่หญ้านี่งามจริงๆเนาะ ก็มีฝรั่ง กิมจู นะครับกิมจู อันนี้ก็เป็นข่า นะก็เป็นข่าปลูกไว้ใส่ไก่ต้มไก่ นะครับดูอีกต้นหนึ่งนะครับอีกต้นหนึ่ง เนี่ยคุมฟางไว้โคนต้น ได้รับน้ำฝนยอดก็เริ่มแตก ยอดก็เริ่มแตกขึ้นมาละเริ่มแทงยอดขึ้นมานะครับ ส่วนต้นนี้นะครับต้องปลูกเสริม นะ ผมไม่รู้ว่ายอดเขายังเหลือไหม เนาะเนี่ย ไม่มียอดนะครับมีแต่ใบ แต่ต้นยังเหลืออยู่ แต่ต้นยังเหลืออยู่ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นะครับยอดแห้งไปเฉยๆ สงสัยแมลงกินแต่ใบเขาก็ยัง พอยืนอยู่ได้อยู่อันนี้ต้องปลูกเสริมแล้วแหละ นะครับ นี่คงไม่โตละ ถ้าเป็นแบบนี้ นะครับนี่ก็สลับกับกล้วยเหมือนกันนะครับสลับกับกล้วย เป็นกล้วย อันนี้เป็นกล้วยหอมทองปทุม นะหอมทองปทุมนะครับ สั่งมา ต้นนี้ ก็แตกยอดแล้วครับแตกยอดละเริ่มแทงยอดละ นะครับแทงยอดขึ้นมาใบเขาจะยาว กว่าหน้าแล้งนะถ้าออกหน้าฝน นะต้นนี้ก็โอ้ ใบเริ่มยาว นี่แมลงไปละนะครับ แมลงก็จะมาเกาะมากินก็ช่างเขานะครับไม่เป็นไรนะครับถ้าต้นเราแข็งแรงเราก็อยู่ได้ นะ เนี่ย นี่แตกยอดนะครับ ต้นโตก็โตอันนี้หอมทองปทุม ต้นโตก็โตนะครับ ส่วนต้น ไม่โตมันก็ไม่โตนะเอาอะไรใส่ไปก็ไม่โตไม่โตไม่เป็นไร ก็เหมือนกับคนนะครับต้นไม้ มีคนตัว เตี้ยต่ำดำขาวสูงต่ำดำขาวมันก็เป็นเรื่องปกติ อันนี้ก็เริ่มแทงยอด ใส่ฟาง เข้าไปโคนต้น นะครับ ต้นนี้ ก็สวยนะครับต้นนี้ก็สวยนี่กิมจูนะครับ ฝรั่งกิมจู อันนี้ ไม่ห่อนะไม่ห่อแล้ว มันหลายต้นอยู่เนาะพอได้กินนะครับได้กิน เยอะเลยแหละปีนี้ถ้าเขาออกหน้าแล้งเนี่ย เขาจะไม่เน่า เนาะผิวเขาจะมันนะถ้าออกหน้าแล้ง ทีนี้ผมสังเกตดูถ้าออกหน้าฝนเนี่ย แมลงอะไรจะรบกวนเยอะเขาจะเน่านะพอแก่แล้วแมลงก็จะชอนชัยก็จะเน่าไป นะ เพราะฉะนั้นฝรั่งเนี่ยเขาถึงห่อนะครับ ก็เพราะว่ามันออกหน้าฝนเนี่ย แมลงจะชอบ ผิวโดนน้ำโดนอะไรก็จะเน่าเร็วนะครับไม่เหมือนหน้าแล้ง เนาะ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่งครับ อันนี้ อยู่กับฝรั่ง อันนี้คือ ยังไม่ได้ใส่เคมีนะครับ พี่น้องครับยังไม่ได้ใส่เคมี ใส่เฉพาะขี้ไก่ นะผมใส่เฉพาะขี้ไก่แล้วก็เอาฟางกลบ เคมีไม่ได้ใส่เลยเนี่ยกะว่าจะใส่ ให้ฝนลงหนาๆหน่อยนะครับก็จะใส่ เคมีนะครับ อันนี้ใส่เฉพาะขี้ไก่ ต้นงามก็งามๆเนาะต้นนี้ ผมได้ มาครั้งแรกเนี่ยเพิ่งออก2ใบเอง เพิ่งออก2ใบเพิ่งเอาลงถุง พอเอามาปลูกก็ออกจากถุงปลูกเลย นะเขาบอกมันขาดตลาด รอเป็นเดือนนะครับโอนเงินไปรอเป็นเดือน กว่าจะได้แล้วต้องตามแล้วตามอีก นะมะม่วง มะพร้าวขออภัยมะพร้าว น้ำหอม พันพวงเงิน นะครับพันพวงเงินต้นละ250 บาท นะครับปลูกตามประสาคนไม่มีเวลา นะครับหญ้าก็รก หญ้าก็รก นะครับหญ้าก็รกก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้อยู่ด้วยกันไปคลองก็เริ่มมีน้ำนะฮะ คลองก็เริ่มมีน้ำ แต่ยังไม่เต็มก้นคลอง นะนู่น คลองยาวไปสุดเลยนะครับ ยาวไปสุดเลย แปลงนี้ก็จะประมาณ 5 ไร่นะครับ 5 ไร่ก็จะมีทุเรียนตายหมดแล้วเรียบร้อยนะ รดน้ำน้ำหมดก็ตาย 3 วันไม่โดนน้ำตายนะครับ ทุเรียนตาย ผมไปอบรมมา 3 วันกลับมาถึงบ้านตายหมดเลย ทุเรียนนะ มะพร้าวฝรั่งอยู่ได้ ไม่มีใครช่วยนะครับทำคนเดียว ทำคนเดียวเวลาว่างก็เข้าสวนนะครับ มีภารกิจก็ต้องไปนะครับ ความจำเป็นงานประจำนะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเท่าไหร่นะครับ ก็จะสลับไปด้วยกล้วยหอมปทุมนะกล้วยหอม หอมทองปทุมนะเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ คนขาย <laughs> ฝรั่งนี่หลายต้นนะครับ100 กว่าต้นฝรั่งกินละ กินบ้างแจกบ้างนะครับ ไม่ขายนะครับ ไม่ขายฝรั่งเอาไว้ให้ พี่น้อง มาเยี่ยมเยียนไว้รับประทานนะครับ ก็พอได้ชิมนะมันยังออกไม่เยอะนะฝรั่งเพิ่งปลูกปีที่แล้ว เพิ่งปลูกปีที่แล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ